สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ Pragmatic Approach to General Surgery ในหัวข้อของ Per Rectum Examination ค่ะ โดย Case Scenario ที่ 1 นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงวัย 52 ปีค่ะ มาด้วย Chief Complaint เป็นปวดท้องร่วมกับคลื่นไส้ 5 วันก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ เธอก็มีอาการเบื่ออาหารร่วมด้วยนะคะ การตรวจร่างกายก็พบว่ามีไข้ค่ะ Body temp 37.8 ค่ะ ตรวจ abdomen พบว่ามี normal active bowel sound ค่ะ มี right lower quadrant pain ค่ะ มี guarding แล้วก็ rebound tenderness ด้วยค่ะ แล้วก็มีอาการปวดมากขึ้นตอนไอที่บริเวณของ McBurney point นะคะ ผลการตรวจ investigation เบื้องต้น CBC UA ปกติดีค่ะ Chest X-ray แล้วก็ film abdomen ก็ปกตินะคะ มีคำกล่าวไว้ว่า Only reason to not perform digital rectal examination is no index finger นะคะ ก็คือเหตุผลเดียวที่เราจะไม่ตรวจ PR ก็คือเมื่อผู้ตรวจไม่มีนิ้วชี้ค่ะ โดยมีpaper หนึ่งที่ได้ตีพิมพ์ไว้โดย The Royal College of Surgeons of England นะคะ ในหัวข้อของ Significance of Routine Digital Rectal Examination in Adults Presenting with Abdominal Pain ค่ะ ก็ได้ข้อสรุปต่างๆ ดังนี้นะคะ ในการวินิจฉัย acute appendicitis ในผู้ป่วย 38 คน และ gastroduodenal หรือว่า pancreatobiliary pathology ในผู้ป่วย 24 คนค่ะ พบว่า Digital Rectal Examination ไม่ได้เปลี่ยน clinical diagnosis หรือว่า initial management ในผู้ป่วยเลยจากทั้งหมด 100 คนนะคะ โดยการตรวจ PR ที่เป็น routine ก็ไม่ได้ detect pathology อื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการปวดท้องในครั้งนี้ด้วยค่ะ จากผู้ป่วยทั้งหมดมีผู้ป่วย 93 คนที่อยากทราบเหตุผลว่าทำไมจึงจำเป็นต้องตรวจ PR ด้วยนะคะ ผู้ป่วย 78 คนรู้สึกว่าการตรวจ PR นั้นเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดค่ะ แต่ 43 คนก็ยินดีที่จะได้รับการตรวจ PR นะคะ ในขณะที่ 54 คน prefer ที่จะตรวจ PR ใน setting อื่นมากกว่าใน emergency admission ค่ะ จากโจทย์นะคะคำถามข้อแรกก็คือให้หา evidence ที่ support หรือ disapprove ข้อมูลที่กล่าวไปข้างต้น แล้วก็นำมา discuss ค่ะ เราจะมาดู supportive evidence กันก่อนนะคะ ก็คือเป็น paper The Role of Digital Rectal Examination for Diagnosis of Acute Appendicitis เป็นแบบ systematic review แล้วก็เป็น meta analysis นะคะ โดยเหตุผลที่เราเลือก paper นี้มาก็เพราะว่า systematic review เป็นขั้นสูงสุดของ hierarchy of evidence ค่ะ แล้ว paper ก็ไม่ได้เก่าเกินไปนะคะ ถูก publish ในปี 2015 ค่ะ รูปแรกที่นำมานี้ก็จะแสดงถึง forest plot ของ sensitivity แล้วก็ specificity ของ DRE ในการ diagnosis acute appendicitis นะคะ รูปต่อมาจะเป็นสรุปภาพรวม characteristic ของ study ต่างๆ ค่ะ กับผล result ที่เป็น sens แล้วก็ spec นะคะ ที่ paper นี้ได้เอามารีวิวค่ะ รูปต่อมาก็จะแสดงถึง relationship ของ pre-test แล้วก็ post-test probability นะคะ ผลสรุปของ paper นี้ก็คือการใช้ DRE ในการ diagnosis ของ acute appendicitis เนี่ยค่ะ มี sensitivity อยู่ที่ 0.49 นะคะ มี 95% CI ที่ 0.42 ถึง 0.56 ค่ะ แล้วก็มี specificity 0.61 ค่ะ มี 95% CI 0.53 ถึง 0.67 ค่ะ Diagnostic odds ratio ที่ 1.46 นะคะ 95% CI อยู่ที่ 0.95 ถึง 2.26 ค่ะ โดยสรุปแล้วก็คือ acute appendicitis ไม่สามารถถูก rule in หรือว่า rule out ด้วยการตรวจ DRE ได้นะคะ เราจึงควรจะเปลี่ยนแนวคิดแต่ก่อนที่ว่าควรตรวจ DRE เป็น routine ในผู้ป่วยทุกคนที่สงสัย acute appendicitis ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ disprove evidence นะคะ นี่ก็จะเป็นงานวิจัยนะคะที่บ่งบอกถึงข้อดีนะคะของการทำ PR ใน acute abdomen ในเด็กนะคะ นี่ก็ aim ของ study นี้ค่ะ ก็คือการวินิจฉัย acute abdominal pain ในเด็ก แล้วก็ลดการที่ผ่าตัดโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ โดยงานวิจัยอะค่ะจะมีผู้เข้ารับการศึกษานะคะจำนวน 116 คนค่ะ ในโรงพยาบาลศิริราชค่ะ โดยที่อายุระหว่าง 3-15 ปีนะคะ แล้วก็มา present ด้วย acute abdominal pain ค่ะ แล้วก็จะต้องมีผลของการ PR นะคะ ก็คือการวินิจฉัยก่อนที่จะ PR นึกถึงโรคอะไร หลัง PR นึกถึงโรคอะไร แล้วก็สุดท้ายจะเป็น final diagnosis ค่ะ โดยที่จะเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 นะคะ โดยที่พอแจกแจงออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นงานวิจัยแบบ cross sectional study นะคะ โดยที่พอแจกแจงออกมาแล้วค่ะ จะมี 27%ค่ะ ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น appendicitis ค่ะ 28%ค่ะ ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น fecal impaction จาก constipation ค่ะ ซึ่งเนี้ยค่ะก็จะมีนิยามว่า pre PR ก็คือ diagnosis ก่อนที่จะ PR post PR ก็คือ diagnosis หลังจากที่ PR ไปแล้ว แล้วก็ final diagnosis นะคะ ตามรูปที่โชว์ไว้ด้านขวาค่ะ แล้วก็เอามาเรียงกันว่าผลตรงกันไม่ตรงกันยังไง เพื่อที่จะได้รับคำนิยามออกมา ว่าเป็น true benefit เป็น support diag เป็น false first diagnosis หรือว่าเป็น mislead ค่ะ แล้วก็เอามาแปลผลนะคะ มา analyze ค่ะ ผ่านตัว response analysis Pre แล้วก็ post digital rectal examination แบบ pair analysis นะคะ โดยที่ใช้ McNemar's chi-square test ค่ะ ค่ะผลนะคะก็จากตามนิยามนะคะก็คือ true benefit ของการ PR ค่ะทำให้จากการที่ก่อนจะ PR วินิจฉัยไม่ได้แล้วหลังจาก PR ทำให้คิดถึง diagnosis มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ 45 รายหรือว่า 38.8%ค่ะ ส่วนการเป็น support diagnosis ก็คือการ PR ไป confirm diag ที่เราคิดถึงเนี่ยค่ะ มีอยู่ 49 รายหรือว่า 42.3%ค่ะ โดยที่สรุปแล้วนะคะ การ PR ค่ะ เป็นการ confirm การวินิจฉัย acute abdominal pain ค่ะ จาก 94 คน รวมแล้ว 94 คนจาก 116 คน คิดเป็น 81%อย่างมีนัยสำคัญนะคะ เพราะว่า p value ค่ะ น้อยกว่า 0.001 แล้วก็ odds ratio เท่ากับ 6.8 ค่ะ การ PR นะคะทำให้การวินิจฉัยเนี่ยเป็นไปในทางที่ถูกขึ้นมากกว่าการที่จะไป mislead ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ paper นี้ก็สรุปว่าการ PR ในผู้ป่วยเด็กอะค่ะมีประโยชน์ช่วยในการวินิจฉัย acute abdominal pain ค่ะ แล้วก็ยังลดการที่ผ่าตัดโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ ถึงผู้ป่วย 32%ที่เป็นวินิจฉัยเป็น appendicitis ด้วยค่ะ
ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ PR มีประโยชน์ในกรณีไหนบ้าง กรณีแรกก็คือสามารถตรวจเช็คพวก hemorrhoid หรือว่า mass ต่างๆ ที่ rectum ได้ค่ะ อย่างเช่นพวก anal หรือว่า rectal cancer anal condyloma ก็ได้ค่ะ สามารถใช้ inspect stool for GI bleed ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง upper หรือว่า lower GI bleed นะคะ แล้วก็สามารถดูในผู้ป่วย gut op ว่ามี empty rectum ก็ได้ค่ะ เช็ค prostate gland นะคะ เพื่อดูขนาดแล้วก็อาจจะเป็นพวก tumor หรือว่าการอักเสบก็ได้ค่ะ แต่ว่าในการตรวจ prostate cancer screening เราจะไม่แนะนำให้ตรวจเฉพาะ PR อย่างเดียวนะคะ เพราะอาจจะ miss tumor เล็กๆ ได้ค่ะ สามารถใช้ในการตรวจ sphincter tone ค่ะ เพื่อตรวจดู neurological deficit ได้ค่ะ อย่างเช่นในผู้ป่วย trauma นะคะ สามารถใช้ confirm ตำแหน่ง Foley ค่ะ แล้วก็สามารถช่วยในการใส่ rectal tube หรือว่าการใส่ยาเหน็บทางก้นต่างๆ ได้ค่ะ
ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือ how to do and interpret a rectal examination in gastroenterology ค่ะ ของ Nicholas G. Talley ค่ะ ค่ะ ก็มีอยู่ 10 step ง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ได้ข้อมูลครบค่ะ 1 นะคะ ก็คือทำการ reassure the patient ค่ะ ว่าเราจะตรวจทางรูทวาร เนื่องจากคนไข้มีภาวะอะไร เช่น มีเลือดออกทางเดินอาหาร หรือว่ามีการกลั้นอุจจาระไม่ได้ ทำให้เราจะต้องตรวจคนไข้ค่ะ 2 ค่ะ ก็คือจัดท่าค่ะ เป็นจัดท่า position แบบ left lateral position ค่ะ ซึ่งเป็นท่าที่เหมาะสมที่สุดค่ะ 3 inspection ค่ะ คือทำการดูบริเวณ perineum ค่ะ โดยใส่ถุงมือแล้วก็ดูรอบๆรูทวารค่ะ ว่าคนไข้มี external hemorrhoids มี skin tags มี rectal prolapse หรือว่ามี fissure มี wart อะไรหรือเปล่าค่ะ หรือว่าคนไข้เคยมีการผ่าตัดอะไรมาก่อน หรือมีscar อะไรให้เห็นไหม 4 ค่ะ คือ ask the patient to strain ก็คือให้คนไข้เบ่งค่ะ แล้วเราก็ทำการดูว่ามีอุจจาระรั่วเล็ดออกมาหรือเปล่า หรือว่าตรงรู anus อะค่ะ เป็นรูที่เปิดกว้างไหม มันก็จะแสดงว่ามี lower resting pressure ของ anus ค่ะ หรือว่าเบ่งแล้วมี prolapse ของ internal hemorrhoids ออกมาหรือเปล่า หรือมี rectal prolapse ออกมาหรือเปล่าค่ะ การเบ่งก็จะช่วยให้เราทำการวินิจฉัยได้ค่ะ 5 ค่ะ ก็คือ test the anal wink ค่ะ เราจะใช้ cotton pad ค่ะ มาเขี่ยบริเวณ 4 quadrant ของ anus ค่ะ เพื่อที่จะดูว่า sacral nerve เนี่ยค่ะ intact อยู่หรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการอุจจาระรั่วหรือว่ามี spinal cord problem อะค่ะ ก็จะทำให้ทำการเขี่ย anal wink แล้วก็ไม่ตอบสนองได้ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือการ start palpation ค่ะ ก็ให้คนไข้หายใจเข้าแล้วก็ให้ relax นะคะ เพื่อที่จะ distract คนไข้แล้วเราก็เอานิ้วอะค่ะใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ ค่อยๆ put pressure เข้าไปค่ะ ให้คนไข้ relax ที่สุดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มี pain ขึ้นมามากๆเลยค่ะ ก็อาจจะบ่งบอกว่าเขามี anal fissure หรือเปล่าค่ะ หรืออื่นๆที่สามารถจะปวดขนาดนี้ได้ก็อาจจะเป็น external hemorrhoid ค่ะ หรือว่า proctitis หรือ ulceration ต่างๆ ได้ค่ะ 7 ก็คือ assess resting sphincter tone ค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่า sphincter tone ดูลดลงเนี่ยค่ะ ก็อาจจะสงสัยว่ามี sphincter tear หรือเปล่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า sphincter tone ดูแน่นๆ มี high sphincter tone ค่ะ ก็อาจจะบ่งบอกคนไข้มีภาวะในการขับถ่ายที่ลำบาก ยากลำบากหรือเปล่าค่ะ 8 นะคะ ก็คือ palpate rectal wall ค่ะ ก็คือจะ palpate ทั้ง anterior lateral posterior wall ค่ะ โดยที่ทางด้าน anterior wall นะคะ ในผู้ชายก็จะมี prostate gland ค่ะ ในผู้หญิงก็จะมี cervix ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเจอ mass อะค่ะที่เหนือ prostate หรือว่า cervix เนี่ย ก็อาจจะเป็น sign ของ metastasis หรือว่าเป็น Blumer's shelf ค่ะ แล้วถ้าเกิดเรา advance นิ้วขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะเจอ polyp หรือว่ามี rectal cancer ได้ค่ะ 9 นะคะ ก็คือการ evaluate ตัว pelvic floor ค่ะ โดยที่จะให้คนไข้นะคะเบ่งค่ะ แล้วก็พยายามที่จะดันนิ้วของเราออกมาค่ะ โดยปกติค่ะ perineum ต้องเคลื่อนตัวลง 1-3.5 เซนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เคลื่อนตัวลงเลยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะที่เรียกว่า pelvic floor dyssynergia ค่ะ แล้วก็ลองคลำดูที่ posterior rectal wall ค่ะว่ามี tender ไหม ถ้าเกิดว่ามี tender ก็อาจจะสื่อถึงภาวะนี้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือจะให้คนไข้ squeeze หรือว่าหดขมิบค่ะ โดยที่ puborectalis จะทำหน้าที่ยกนิ้วของเราขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า นิ้วของเรารู้สึกว่าไม่ถูกยกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะคนไข้อาจจะมีปัญหา fecal incontinence ได้ค่ะ แล้วก็ 10 นะคะ ก็คือ finishing up ค่ะ ทำการเอานิ้วออกมานะคะ แล้วก็ดูว่า สีของ feces เนี่ยเป็นสีอะไร มีเลือดปนไหม mucus มี pus หรือเปล่าค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะดูตรงบริเวณรู anus นะคะว่ารูเนี่ยหดดีหรือว่ามีการเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดก็อาจจะสงสัยพวก external anal sphincter ที่ผิดปกติ หรือว่ามี neurological defect ไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็น 10 วิธีนะคะในการทำ per rectal examination ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ How do COVID-19 pandemic and COVID vaccination affect per rectal examination ค่ะ ค่ะ paper นี้นะคะก็เกี่ยวกับการที่โควิด -19 ค่ะทำให้เกิดการยกเลิกการ face to face prostate cancer active surveillance ค่ะ โดยที่คนไข้ก็จะไม่ได้รับการทำ PR หรือ Digital Rectal Examination ค่ะ โดยสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลให้คนไข้มีความเสี่ยงที่จะ miss detection ของ prostate cancer progression หรือไม่ค่ะ ค่ะ Methods นะคะ paper นี้ก็คือจะเป็น retrospective cohort study ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมงานวิจัย 142 คนค่ะ โดยเป็นผู้ชายอายุระหว่าง 45-74 ปีค่ะ จะต้องเป็นกลุ่มที่อยู่ใน low หรือว่า intermediate risk localized prostate cancer ค่ะ ดังที่ไฮไลท์สีชมพูค่ะ แล้วก็ต้องเข้ากับเกณฑ์ inclusion criteria ของ Gambian Active Surveillance Protocol ค่ะ ดังตารางสีเขียวด้านขวานะคะ แล้วก็จะทำการ follow up ไป 6 ปีค่ะ จะแยกการ follow up เป็นแล้วแต่กลุ่มค่ะ ว่ากลุ่มไหนที่จะได้ PSA TRUS biopsy ทำ MRI หรือว่าจะเป็นการสกรีนด้วย Digital Rectal Examination follow up ไป 6 ปีค่ะ แล้วก็ดูว่ามีใครบ้างที่เปลี่ยนจาก Active Surveillance ค่ะ ที่จำเป็นจะต้อง turn ไปเป็น Active Treatment ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าตลอดระยะเวลา 6 ปีค่ะ มีผู้ป่วย 42 รายค่ะ ที่จะต้องเปลี่ยนจากการทำ Active Surveillance ค่ะ กลายไปเป็น Active Treatment ค่ะ โดยจำแนก 42 รายเนี้ยค่ะ โดย 19 คนจะเป็นคนที่ทำเป็น Transrectal Ultrasound Biopsy 10 คนจะเป็นคนที่ทำ MRI แล้วก็ 8 คนใช้วิธี PSA ค่ะ 5 คนเป็น Patient Choice ค่ะ จะเห็นว่าไม่มีคนไหนเลยที่ทำ Digital Rectal Examination แล้วก็จะต้อง shift จากการทำ Active Surveillance กลายเป็น Active Treatment แทน ค่ะ โดยข้อสรุปนะคะ คนที่ทำการ active surveillance ด้วยวิธี digital rectal examination นะคะ ก็ดูไม่น่าจะเป็นเหตุผลนะคะ ที่จะทำให้คนไข้ได้รับการ miss disease progression ค่ะ เนื่องจากเห็นตรงตารางข้างล่างนะคะ คนที่ทำ digital rectal examination ไม่มีคนไหนเลยค่ะ ที่จะต้องเปลี่ยนจากกลุ่ม active surveillance ไปเป็น active treatment ค่ะ